สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยสิบแปด ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาท ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง น้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ น้องส่องให้ดูให้เห็นใกล้ๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ ก็เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ วันนี้พระสมเด็จมีมาให้เลือกเลยนะคะ ต้องบอกว่ามีมาให้เลือกเลย ยี่สิบ รายการเลยนะคะ พิมพ์ก็คล้ายๆกันนะคะ อาจจะมีตำหนิแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ลองดูนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ มีให้เลือก ยี่สิบ รายการเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ เป็นองค์นี้จะมีโรยผงตะไบทองนะคะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้จะมีเส้นเกศานะคะ เป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นหน้าอก เป็นหน้าอกตลอดนะคะ แบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ มีโรยมวลสารนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีตัวเลขนะคะ เขียนสองสี่ศูนย์สี่นะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ น้องส่องให้ดูเนื้อผิวกันใกล้ๆนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้มีคราบรักนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้นะคะ มีเป็นชั้นสามชั้นแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นสมเด็จปกโพนะคะ เป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสี่ องค์นี้มีคราบรักนะคะ หน้าอกเป็นร่องตลอดแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ น้องส่องให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ ด้านหลังองค์นี้นะคะ จะมีตาปั๊มนะคะ แล้วก็มีคราบเหมือนคราบปิดทองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ สมเด็จองค์นี้เนื้อผิวสวยเนียนเลยนะคะ น้องส่องให้ดู นี่นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพิมพ์หกชั้นนะคะ แล้วก็ตรงหน้าอกเป็นร่องแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็น้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมนะคะ ด้านหลังก็จะมีตาปั๊มนะคะ สัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ มีพี่ๆบอกไว้เหมือนเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆเลยนะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวแตกลายงามเหมือนกันเลยนะคะ องค์นี้ก็สวยๆเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ เดี๋ยวส่องหาชื่อพระก่อนนะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ เนื้อกะไหลแบบนี้ ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองเป็นพญาเต่าเรือนนะคะ ชื่อรุ่นสุขใจหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ น้องสองให้ดูให้ชม นี่นะคะ วัดไร่แตงทองชื่อรุ่นสุขใจนะคะ หลวงปู่หลิวรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปนะคะเป็นเหรียญพ่อท่านเขียวนะคะ เหรียญพ่อท่านเขียวนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสามวัดหลงมนปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทวดวัดพระโคะนะคะ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ด้านหลังเป็นตาโร่สัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ มีราบเลื่อนยศปลอดภัยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวออกสีดำๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ มีตัวยันอักขระ มีเขียนตัวหนังสือหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ส่องให้ดูให้ชมนะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ เนื้อทองเหลืองสวยๆเลยนะคะ ด้านใต้ฐานก็จะมีต่อโค้ดนะคะ สองจุดนะคะ ทำมาจากกับตาสัญลักษณ์วัดนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ วัดรอนนะคะ พระปิดตาวัดรอน จังหวัดพัทลุงนะคะ องค์นี้ตัวหนังสือคมชัดนูนสวยแบบนี้เลยนะคะ ปี สองห้าศูนย์เก้า นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก สองสี่เจ็ดแปด นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ ปี หนึ่งเก้า นะคะ ด้านหลังก็มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมนะคะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนยังไงนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจานนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษด้านหลังเป็นพระพรหมขี่พญาครุฑแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสาม นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ลีนะคะ เจ้าอาวาสวัดอโศการามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ธรรมจักรนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญกลมนะคะ เหรียญหล่อกลมหลวงพ่อไปนะคะ ปีสองสี่เจ็ดแปด นะคะ เป็นเหรียญกลมที่ระลึกหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบห้า นะคะ เป็นหลวงปู่ฟู่นะคะ หลวงปู่ฟู่นะคะ วัดบางสมัครจังหวัดฉะเชิงเทราปี หกหนึ่ง นะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบหก นะคะ เป็นกุมารกวักสองมือนะคะ กุมารกวักสองมือนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญพระอุปชาอีวัดสัตหีบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ ที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปปีสองสี่เจ็ดสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ รูปรอหลวงพ่อทวดนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ ด้านหลังมีรอยตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์เหรียญเล็กนะคะ เหรียญหนึ่งบาทช้างสามเสียนนะคะ ลสหนึ่งสองเจ็ด องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาสองห้าสองหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ องค์นี้นะคะ เหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะ หลวงพ่อชะไหนนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นเหรียญทรงโล่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ สังฆ บ บอดีเหรอคะ ชื่อวัดนะคะ อันนี้นะคะ เป็นแบบเหมือนตัวอักขระนะคะ แบบนี้ชื่อวัดนะคะ หลวงพ่อชะไหนนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบห้า ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ พ่อท่านคล้ายนะคะ เหรียญเสมาพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนครศรีธรรมราช ปีสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญจตุคามรามเทพนะคะ เป็นเหรียญจตุคามรามเทพนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อน้อยนะคะ ที่ระลึกในงานอุปสมบทศิษย์นะคะ เหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ รายการที่สี่สิบแปด ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าศูนย์สามนะคะ องค์นี้นะคะด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลย เป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้าสิบรายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ